บนแจกัน และฉันก็รู้ว่าเธอก็รักก็ห่วงเท่าไร ให้หันทางไหนก็มีเธอชื่อคอยบอกกับฉัน ใจจริงก็รักเธอ ทั้งรักและผูกพันแต่ว่าใจมันทนทำมันต่อไปไม่ไหว แค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมไม่อยากเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตหนักๆมีรักก็อยากให้ผ่อนคลายอยากให้รักฉันแบบที่เป็นฉันจริงๆอยากทำให้เป็นใครๆรักเธอมากรักเธอมากที่สุดแต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง
อ่าใครสนใจชุดนี้ก็ทักมาได้นะครับ ก็หมื่นสองพันเก้าร้อยรวมส่งนะครับ ตู้ซับ สิบสอง นิ้ว สอง ใบ กลางแหลม สิบ นิ้ว สอง ใบนะครับ Power Mix สามร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่ง ตัว เอฟเฟกต์แท้นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ นี่ จะได้เอฟเฟกต์แท้นะครับ มีหลายเบอร์นะครับ ไปร้องคาราโอเกะจัดงานเองอยู่ที่บ้านก็ตอบโจทย์แล้วครับชุดเนี้ย ครับ สวัสดีครับ หมื่นสองพันเก้าร้อย นี่จะมี ของแถมด้วยนะครับ พวกไม้ไม้สายแล้วก็พวกสายลำโพงสายคอมต่างๆ เราก็จะแถมให้นะครับ สวัสดีครับ